อาจารย์ว่า ในช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยรัฐบาลเอง จะไปไหวไหมครับอาจารย์
ความจริงเราคุยเรื่องนี้กันมาหลายครั้งนะซึ่งผมก็ยืนยันมาตลอดว่าไหวไปรอดแต่ก็เหมือนกับคนหลายๆคนที่พูดเหมือนกับคุณเนี่ย ก็บอกเฮ้ย ดูแล้วมันจะไม่รอดว่ะมันรอดแน่เต็มทีเลย ยิ่งมาเจอเกี่ยวกับสงครามชายแดน แล้วก็มาเจอเกี่ยวกับคนชุมนุมประท้วงขับไล่แบบโอ้โหมองดูมันเยอะ คนที่มีความคิดในทำนองว่าเฮ้ยมันไปได้นะ ชักจะไปไม่ได้เหมือนกันเอาละ ทีนี้ เราไม่ได้มาพูดด้วยอารมณ์ความรู้สึกความเกลียดความชังใดๆทั้งสิ้น เรามาพูดกันด้วยเหตุผล ประการแรก เรื่องนายกอุ๊งอิ๊ง ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินจะรอดหรือไม่รอดไม่มีผลกระทบใดๆต่อรัฐบาล อย่างที่คุณทักษิณพูดเอง รอดก็ทำงานต่อ ถ้าไม่รอด ก็เลือกคนอื่นมาทำงานแทนต่อไป ซึ่งก็มีคุณชัยเกษมเพราะฉะนั้น คุณอุ๊งอิ๊งจะรอดหรือไม่รอด ไม่มีผลกระทบใดๆกับรัฐบาลเรื่องคุณทักษิณอาจจะไม่กระทบกับรัฐบาล แต่มันก็เกี่ยวพันกับรัฐบาลเพื่อไทย เรื่องชั้นสิบสี่เรื่องคดีหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็เรื่องอื่นๆอีกสารพัดที่มีการร้องไปในศาลรัฐธรรมนูญ ผมว่านะ มองแบบภาพรวมหนึ่งหนึ่งสองก็รู้อยู่แล้ว คงไม่มีอะไร แล้วก็เรื่องชั้นสิบสี่ ใครจะมองยังไงก็ช่างเถอะ ผมเชื่อว่าคุณทักษิณเนี่ยเขาเป็นคนพิเศษ ดังนั้นเนี่ยการดูแลเนี่ยอย่างที่อาจารย์วิษณุให้การ มันจึงต้องดูแลแบบพิเศษหน่อย ผมเชื่อเลยว่าเรื่องนี้ ยังไงยังไงคุณทักษิณไม่ได้กลับไปเข้าคุกอีก แล้วก็เชื่อว่าศาลอ่านคำวินิจฉัยแล้วก็ถือว่าจบแล้ว จบแล้วก็ถือว่าจบเป็นจบ เรื่องอื่นผมยังมองว่าไม่ค่อยมีอะไรเรื่องไปครอบงำเรื่องสทรเรื่องนู้นเรื่องนี้ผมว่าก็ต้องร้องกันไปจนตายไปข้างหนึ่ง ตราบใดที่คุณทักษิณยัง มีบทบาททางการเมืองบรรดานักร้องก็ร้องไปจนตายจนฝ่าคุณทักษิณจะตายหรือนักร้องตาย ประเด็นต่อมานั้นเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสี่ ที่หาว่ามีการโยกงบประมาณมามาทำดิจิตอลวอลเล็ต แล้วก็ทั้งคอรมอสสสวเนี่ยอาจจะโดนในมาตรานี้แต่ผมฟันธงไปเลยนะไม่ต้องอธิบายข้อเท็จจริงข้อกฎหมายกันให้มาก เรื่องนี้ผมก็ว่าผ่านไปได้ ไม่มีอะไรเช่นกัน ก็แปลว่าในส่วนของคุณทักษิณและคุณอุ๊งอิ๊งและพรรคเพื่อไทย แม้จะมีอะไรมากระทบ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างยังเดินไปได้ตามปกติพรรคเพื่อไทยยังเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแม้ว่าจะต้องเปลี่ยนคนก็ตาม เอาละ รัฐบาลก็เดินต่อไป อ้าวแล้วคนชุมนุมประท้วงขับไล่ล่ะ เพราะที่แล้วแล้วมาเราบอกเฮ้ยบางทีล้มกันในสภาเนี่ยมันล้มไม่ได้ แม้ในคราวนี้มองกันว่าเสียงปริ่มน้ำยังไงก็ไปไม่รอด เสียงปริ่มน้ำเนี่ยยิ่งดี ยิ่งต้องระมัดระวังแม้ว่าจะเกินไปสิบกว่าเสียง ผมก็เชื่อว่า ยังไงยังไงในสภาเนี่ยเขาก็ไปรอด แต่คนเขาก็กลิ่งเกรงกันว่า ในสภาไปรอดจริง แต่นอกสภาเนี่ยถ้ามีการชุมนุมมีการประท้วงขับไล่กันเยอะแยะเหมือนกปปสสมัยนั้น ก็อาจจะทำให้รัฐบาลอยู่ไม่ได้เหมือนกัน แต่จากการมองของผม ว่าม็อบเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่มีทางที่จะโตไปกว่านี้ การชุมนุมครั้งแรกอาจจะเห็นว่าโอ้โหตะลึบตุบตับมองแล้วน่ากลัว ตอนนั้นต้องยอมรับว่า คุณอุ๊งอิงหลุดเรื่องคลิปที่คุณฮุนเซนปล่อยออกมา แม่ใครฟังใครดูแล้วก็ของขึ้น แน่นอนม็อบโต แต่ครั้งที่สองนี้ไม่ได้โตเหมือนครั้งแรก และเขาประกาศต่อไปว่าครั้งที่สามนี้ จะชุมนุมอีกที่อนุสาวรีย์ชัยแล้วก็เดินไปล้อมทำเนียบผมยังมองเลยว่า ครั้งนี้ก็จะไม่มีทางโตกว่าครั้งที่สอง และเผลอๆผมว่าอาจจะเล็กลงมันก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นเรื่องใหญ่เหมือนคลิปเสียงที่ผ่านมานั้นอีกแล้ว อ้าวแล้วมันจะโตได้ยังไงไล่รัฐบาลไม่ให้รัฐบาลอยู่แล้วยังไงจะเอาก้าวไกลขึ้นมาเหรอจะเอาคุณอนุทินขึ้นมาเหรอเสียงไม่พอแน่นอนมันเป็นไปไม่ได้อย่างที่ผมเคยพูดเคยวิเคราะห์ไว้แล้ว สรุปเรื่องก้าวไกลกับคุณอนุทินนั้นก็คงเป็นเรื่องละเมอเพ้อพกกันไปวันๆอยากจะรู้ว่า คนที่ประท้วงเนี่ยไล่รัฐบาลเพื่อไทยไปแล้ว ใครจะมาเป็นรัฐบาลต่อไป หรือปฏิวัติ ซึ่งเรื่องปฏิวัติรัฐประหารก็เป็นไปไม่ได้ ใครขืนนำเรื่องการปฏิวัติรัฐประหารนี่ตกยุคตกสมัยตกโลกใบนี้นำพาประเทศไทยไปสู่ความหายนะแน่นอนและม็อบจะ